มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ มีที่ดินเป็นทั้งพี่ทั้งน้อง บางปะอินลิเวอร์ไซด์ที่ดินบนเกาะแม่น้ำเจ้าพระยาที่หายากยิ่งโฉนดไร้ภาระผูกพัน ถูกสุดๆตารางวาละ 9,000 บาทจอง 10,000 ทำสัญญา 10,000 ผ่อน 10,000 รีบติดต่อด่วนจ้า ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเรื่องเล่าชาว SME ยังอยู่ที่ภาคเหนือแล้วก็อยู่ภายใต้ลมหนาวแห่งช่วงฤดูหนาวนี่นะครับ ก็ยังเกาะติดอยู่กับเรื่องราวของการใช้ EPS โฟม ครับเพื่อนำมาเป็นนวัตกรรมใหม่ในการสร้างบ้านครับโดยคุณกำพลอินตะปัญญาครับโปรดติดตามรับชมครับ รักข่าวรักเราชัดเจนตรงข่าวสารเพื่อ SME บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน
เอาการติดตั้งก่อนนะครับ เราลองให้เทียบกับสินค้าตัวอื่น1ตารางเมตร เราไปทำไหนก็แล้วแต่ทำอะไรก็ได้ตั้งห้องครัวตั้งแผ่นตั้งโต๊ะ เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเป็นปูนเราก็ต้องไปฉาบทิ้งไว้แห้ง งานแค่นี้1ตารางเมตรเนี่ย ค่าใช้จ่าย ประมาณ คิดดูครับสร้าง2คน ผมว่าค่าใช้จ่ายเกือบประมาณหมื่น ถ้าสมมติจากนี่ไปประมาณสัก50กิโลไปใส่แค่1ตารางเมตรเนี่ยแต่ของเราตัวนี้แผ่นตัวนี้ความสนใจมันคือ1ตารางเมตร1ชั่วโมงก็2คนก็ประมาณ1,000 เดียวเงี้ย แต่ถ้าเป็นปูนถ้าเป็นไม้ต้องเตรียมไม้ต้องตัดต้องใสต้องโกะอันนี้คือ จับ และชน ยิงรีเวทงานนี้ยึดได้ อยู่ได้รีเวท เท่านั้นเองครับ และการเก็บงานอะไรต่อพวกนี้ มีซิลิโคนและแต่มีซิลิโคนสีขาวสีใสสีน้ำตาลมีหมดครับที่เราต้องฉีดให้เป็นกลมกลืนครับแต่ นิยมคือซิลิโคนสีขาวกันเชื้อรา นะครับกันเชื้อราด้วยนะครับเราซิลิโคนตัวนี้ที่ใช้กันเนี่ยเพราะ วัสดุต่างๆที่เราใช้เนี่ยดัดแปลงนำมาจากห้องเย็นมาเพื่อมาทำงานกับน็อกดาวน์ ห้องเย็นนี่คือต้องระวังที่สุดคือทั้ง กันชื้นกันรั่ว ทุกอย่างครับแล้วเอามาทำตัวนี้สบายมากเลยไม่ต้องถึงทำถึงขั้นของห้องเย็นก็ทำได้แล้วครับแค่ตั้งเฉยๆแค่นี้มันก็เป็นอะไรต่ออะไรที่ง่ายๆแล้ว นั่งได้ทำได้ดูได้ความแข็งแรง การอะไรที่ คือเหนียวมากแข็งมากครับแล้วก็ วัสดุพวกนี้ครับนำกลับมาใช้ใหม่หรือย้ายใหม่ ติดตรงนี้พรุ่งนี้ย้ายตรงโน้น แค่เจาะรีเวทออกแล้วใส่ใหม่แล้วยิงรีเวทเข้าใหม่ อุปกรณ์ทุกตัวนี้เราใช้ฉากนะครับผมลืมตัวนี้ครับเวลาติดตั้งใช้ตัวนี้ครับ ครับ โอเคผมจะให้ดูตัวนี้ครับการเก็บงาน โอเคครับนี่ ในการวาง ในการที่เราจะวางผนังเราก็ยิงตัวนี้ก่อนยิงกระปูนลงไป พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้ตัวนี้เสียบลงไป หลอกก็ยิงรีเวทเลยครับแข็งเลยจากนั้นเวลาแผ่นต่อแผ่นที่เราต่อกันเราก็ใช้ฉากครับ ยิงรีเวทยิงรีเวทยิงรีเวทครับล็อกไว้ มันมีฉากก็หลายรุ่นครับนี่ต้องการสวยงามก็เป็นโค้ง ดูให้มันเป็นโค้งมนก็สวยครับ ครับแล้วปิดน้ำโฟมทุกครั้งใช้ตัวนี้ปิดหมดเลยพอดีเพราะออกแบบมาพอดีกับแผ่นฉนวนเลยครับครอบได้เลย สวยงามเลยครับ พอดีหมดเลยครับนี่ครับในการเก็บงานทุกครั้งเราจะมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เหมาะกับของที่ใช้งานพอดีครับ เนียมต่างๆเนี่ยมีหลายไซส์ครับ นะครับ แล้วก็อลูมิเนียมพวกนี้เราสามารถทำสีได้ครับนี่ จะทำให้เป็นสีอื่นก็ได้นี่คือ2นิ้วนะครับแผ่น2นิ้วที่เราใช้งาน ครับพอดีเลย นี่3นิ้ว4นิ้ว4นิ้วมีหนาบางแล้วแต่ครับเพื่อต้องการให้มัน แมทกับงานครับเนี่ยพอครอบหน้าต่างพวกนี้ครับเราไปใช้ครอบหน้าต่างตรงที่ต่างๆเนี่ยครอบได้อลูมิเนียมพวกนี้เลย ครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับอลูมิเนียมเนาะนี่ หน้าต่างบอกทำวัสดุนี้ทำมาเพื่อ ใช้กับงานนี้พวกนี้โดยตรงเลย2นิ้วก็จะใช้2นิ้ว ถ้า3นิ้วก็จะเป็น3นิ้วครับ นี่40มิลจะอยู่ตรงนี้พวกนี้ครับมันจะมีรูปทรงต่างๆครับประตูห้องเย็นอันนี้อลูมิเนียมต่างๆที่มันหน้ากว้างที่เหมาะที่ใช้งาน ไอ้ตัวหนึ่งครับที่แนะนำ นี่ครับ บางใบสลับทำประตูโดยตรงครับประหยัดแล้วก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ นะฮะ ผมเลยเดี๋ยว เราก็จะทำประตูตรงนี้ครับ โอเค ปกติมีลายอยู่ตรงนี้ครับโอเค นี่ครับเวลาแผ่นเนี้ยเราเวลาใช้ต่อกันนะเราสวมเป็นคู่เมีย นี่ครับต่อ ถอดออกถอดได้ครับนี่ เนี่ยถ้าทำเป็นประตูครับเราก็จะครอบด้วยอลูมิเนียม สีใดก็ได้ครับเป็นลักษณะนี้ฮะ หนาเท่ากันเลยเป็นวงใบในตัว
ครับอ๋อครับครับ
ประตูปิดปุ๊บปุ๊บ เป็นวงใบในตัวฮะความหนาเท่ากัน นะครับโอเคฮะนะ สินค้าพวกนี้เราออกแบบมาพอดีกันเลย ความหนาเป็นบางใบกันรั่วจะใส่ลูกยางเพื่อ กันฝนกันฝุ่นได้เลย พอดีกันเลยครับวัสดุทุกอย่างใช้ลงตัวหมดเลยครับ นะครับผม ก็ลูกค้าที่ใช้งานพวกนี้ใช้ครั้งแรกก็ยังงงนะว่าจะดีจริงไหมเพราะสินค้าตัวนี้มันเข้ามาตั้งนานในเมืองไทยเราแล้วแต่ว่าทุกคนยังไม่เคยใช้ก็มีขาดความมั่นใจอยู่แต่ถ้าใครได้ใช้แล้วปุ๊บเนี่ยใช้แล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองติดตั้งติดใจเลยครับติดใจเลยใช้ต่อเนื่องเลยครับเพราะว่า สินค้าตัวนี้ ใช้แล้วก็ จนหมดอายุจนอะไรไงจนเราแก่เฒ่าเลยครับไม่มีพังไม่มีหลุดไม่มีเสียหายที่เราจะใช้ต่อเนื่องแก้ไขทำใหม่หรือใหม่ แล้ว ไอ้ตัวนี้ครับต่อไปจะมีนวัตกรรมใหม่ที่จะประหยัดกว่านี้คือจะไม่ให้ติดไฟเลยแผ่นข้างในตัวนี้ครับเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามา ช่วงนี้ก็คือเป็นชนิดไม่ลามไฟ ต่อไปจะใช้สินค้าที่ ชนิดที่ไม่ติดไฟโดยที่เป็นสินค้าทางมช.ครับกำลังจะพัฒนาขึ้นเพื่อจะใช้ วัสดุเหลือใช้ที่ไม่ใช้เอามา รีไซเคิลแล้วก็ดัดแปลงครับอย่างกากหิน
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เหรอครับ
กำลังศึกษาครับเนี่ยมันจะมีนักอบรมอยู่
ของมหาวิทยาลัยมช
ใช่ครับใช่ครับ
เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมครับเนี่ยทางอาจารย์มช.เนี่ยจะมีนักอบรมทางผมเนี่ย วันที่8 มกราคมเนี่ยครับ
อืม
2566เนี่ย ที่จะเข้าไปฟังอบรมกันเพื่อใช้ วัสดุเหลือใช้จาก ธรรมชาติทุกอย่างเนี่ยมาใช้หมดเลยอย่าง ใยหินกากหินใยที่ลำปางไม่เหมาะนะฮะที่ทางหินเนี่ย เหลือใช้ไม่มีประโยชน์จะเอามาใช้แมทกับโฟมเนี่ยผสมผสานกันเพื่อเป็นฉนวนครับ
ครับ
แล้วจะทำเพื่อให้ ไม่ติดไฟ และโครงสร้างจะให้ใกล้ให้เหมือนกับอิฐบล็อกอิฐมอญนี่เลย
ครับ
เหนียวแข็งแต่เบาแล้วราคาถูกครับเราจะได้เห็นกันไม่นานเลยแต่ว่า ตัวนี้มันดีอยู่แล้ว และตัวนั้นถ้าพร้อมอีกก็จะดีกว่าโดยที่เราจะมาทำแผ่น
อันนั้นก็จะดีกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าอีก
ถูกกว่าอีกดีกว่าอีกแล้วก็ช่วยโลกร้อนอีกต่างหากให้
ครับผม
ประเทศเราจะได้เอาสิ่งเอาขยะเนาะมีมลพิษต่างๆมาใช้ทำเป็น บ้านพักอาศัยเราเลย
ครับ
เราก็ช่วยชาติไปกันด้านหนึ่งเนี่ยครับต่อไปก็จะเป็นพวกนี้เราสามารถแมทได้หมดครับมาทำกับโฟมต่อกับโฟมแผ่นสมาร์ทคลิกตัวนี้พอดีผม มันจะต้องมีไม้ครับเดี๋ยวนะ เนี่ยที่จริงตัวนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างเนาะอาจจะไม่สวยงามเดี๋ยวเนี่ยฮะสมาร์ท อันนี้ก็คือ การทำงานของมันก็คือ slip joint แบบนี้กันครับ
อ๋อครับชนเลยติดเลยครับผม
ชนนี้เลยครับ ชนเลยนะฮะ แล้วก็ฉาบโป๊เลยครับ
ครับ
นะครับ
อืม
นะตัวนี้คือผิวนี้จะเป็นกี่มิลอันนี้นี่4 มิล4 มิล
ครับ
จะเป็น6 มิล8 มิล10 มิลได้หมดแล้วคราวนี้จะเป็นยิบซ้ำก็ได้ เป็นยิบซ้ำเป็นไม้ หรือจะเป็นชานอ้อยที่จริงผมมีสินค้าในแป๊บหนึ่งผมดูให้ดูว่าเกี่ยวกับวัสดุตัวนี้ นี่ครับที่จริงชานอ้อยเนี่ยไปด้านหนึ่งได้เลย
อืมครับครับ
เราไม่ต้อง ทำหลายขั้นตอน เราแปะเป็นแผ่นไม้ได้เลยครับ จริงๆผม มันจะมีตรงนี้ผม เอาโชว์ตลอดเลย
ครับครับครับผมครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เสียดาย โอเคเนี่ยแผ่นนี่คือ4 นิ้วอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
เหมาะสำหรับทำห้องเย็น แต่ก็ทำบ้านพักได้ทำหนา4
อืม
นิ้วเลยอันนี้คือ ล็อกอย่างหนึ่งครับกับล็อกเหมือนนี่ผู้นี่เมีย
ครับ
สามารถเสียบล็อกนี่ฮะ
อืม
นี่การล็อกอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือล็อกอย่างหนึ่งครับ
นี่ก็ล็อกอีกแบบหนึ่ง
ล็อกอย่างนี่เขาว่าเรียกยูล็อก
ยูล็อกอืม
ยูล็อกอันนี้คลิปล็อก
ครับ ชิปล็อกอืม
ครับ เหมาะสำหรับทำห้องเย็นตอนนั้นอันนี้นี่เวลาถอดปุ๊บถอดได้เลย
ครับ
แต่ตัวนี้
แสดงว่าท่านกำพลเนี่ยเป็นบุคคลที่บุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องของ งานโฟมแซนด์วิชเนี่ยมาตั้งแต่ต้นๆของประเทศไทยเลย
ใช่ครับผมก็
เพราะว่าอายุทำงานท่าน30กว่าปีตอนนั้นมันก็เรื่องโฟมนี่คนยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ตอนนี้ผม 57ตอนนี้ผม57เนาะ ผมก็ทำตั้งแต่อายุ17เลย
โอ
17 คือผมไม่ทำอาชีพเลยครับพอเป็นหนุ่มปุ๊บก็อาชีพทำนาอยู่2
้ครับ
ปี
ครับ
ผมดูแล้วไม่รุ่งแน่
ครับ
<laughs> ไม่รุ่งแน่ทำนาแล้วโอ้โหมันไม่คุ้มอ่ะก็เลยว่า
ครับ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งชวนผมไปทำรับเหมา ทำที่มันฝรั่งห้องเย็นมันฝรั่งผมเห็นแล้วเดียวเลยเฮ้ย ไม่รู้ได้ไงเราชอบได้เลยง่ายเอ๊ะคนอื่นไม่ยากผมว่าง่าย การเข้ากันเฮ้ยทำไมมันแปลกเหลือเกินแล้วก็ตามไปครับตามไปลูกน้องเขาไปเลย ตามลูกน้องถึงกรุงเทพบริษัทที่ผมเข้าครั้งแรกคือบริษัทชื่อนี่เลยไอโซวอล ชื่อทุกวันนี้คือบริษัทไอโซวอลแล้วผมเข้าเป็นคนแรกผมเข้าเป็นคนที่ว่าบริษัทเนี่ย ที่จะเริ่มจะขยายบริษัทอื่นเก็ตวอลอะไรเงี้ยคือจุดประกายของบริษัทเนี่ยเริ่มกระจายเป็นบริษัทเก็ตวอลวอลเทค เอสพาเนลทุกอย่างอะตอนนั้นคือไอโซวอลบริษัทเดียวเหมือนชื่อแฟบครับนั่นเลย
อื
คือไอโซวอลเหมือนชื่อแฟบครับแต่ที่จริงก็ไอแฟบก็คือ
ม
ผงซักผ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ไอโซวอลก็คือที่จริงก็คือชื่อไอโซวอลแต่ที่จริงก็คือแผ่นฉนวนสำเร็จรูปเนี่ยฮะนี่คือบะหมี่สำเร็จรูปคือจริงๆคือมาม่า
อืม ครับ
เนี่ยชื่อกันอย่างนี้แหละมาม่าคือบะหมี่สำเร็จรูปไอโซวอลก็คือแผ่นฉนวนสำเร็จรูป
อืม ครับ ครับครับ
นะครับชื่อของมันที่มันติดหูติดอะไรกันนี่ครับ
ครับ
แต่ฝรั่งหรือทางยุโรปเองบอกว่าแซนด์วิชแผ่นแซนด์วิชนะครับก็คือ หน้าหลังเนาะมันจะมีถุงโฟมเรียกว่าแผ่นแซนด์วิชกัน
ครับ
search เน็ตเลยนะครับดูได้เลยว่าไอสวอลแซนด์วิชแผ่นฉนวนสำเร็จรูปสามชื่อครับขึ้นแน่นอน
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ SME News Report ชัดเจนตรงๆข่าวสารเพื่อ SME บุญชู กมุทมาโนชญ์รายงาน